ฟังกันต่อนะครับสำหรับใครที่ได้ที่ดินสปก.มาโดยที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการจัดสรรให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาก็ดีนะครับเป็นการขอของญาติพี่น้องมาขอแบ่งมาสร้างบ้านก็ดีหรือมีคนเอาที่ดินสปก.เนี่ยมาใช้หนี้ก็ดีนะครับแล้วผมเนี่ยได้พูดในคลิปที่แล้วไปแล้วว่าเอกสารที่เราต้องไปยื่นตามประกาศข้อหกสิบสองเนี่ยมีอยู่สองส่วนก็คือส่วนแรกก็คือพยานเอกสารนะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือพยานที่เป็นบุคคลนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปที่แล้วนะครับลองไปฟังดูนะครับว่าคลิปที่แล้วผมพูดไว้ว่าพยานเอกสารเนี่ยมีอะไรบ้างพยานบุคคลเนี่ยมีใครบ้างนะครับแล้วสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดต่อนะครับว่าเมื่อเราไปยื่นแล้วเนี่ยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยเขาจะทำอะไรบ้างนะครับสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือว่าเขาจะตรวจสอบว่าเอกสารส่วนที่หนึ่งที่เราไปยื่นคือพยานเอกสารเนี่ยมีความครบถ้วนสมบูรณ์ไหมนะครับถ้ามีความครบถ้วน ก็สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้นะครับอาจจะเรียกพยานบุคคลเนี่ยมาสอบสวนเลยนะครับส่วนของ เอ่อในกรณีที่เอกสารที่เรายื่นไว้แล้วยังมีความไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์นะครับเขาอาจจะตามเรานะครับเรียกเราให้ไปแก้ไขนะครับแต่ถ้ากรณีที่มันขาดเอกสารบางอย่างไปนะครับเขาจะให้เราเนี่ยจัดส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าการที่จะให้เราไปแก้ไขเพิ่มเติมหรือจะให้เราจัดส่งเอกสารเพิ่มเติมเนี่ยเขาจะกำหนดเวลาไว้นะครับว่าให้เราทำภายในกี่วันนะครับเช่น สิบห้าวัน สามสิบวัน สี่สิบห้าวัน หกสิบวันอะไรประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราขาดนะครับสิ่งที่เรายื่นไปไม่ครบเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ปริมาณเอกสารที่เขาได้รับไว้เนี่ยมันมีมากแค่ไหนนะครับมีกี่รายนะครับอันนี้เวลาก็อาจจะไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับแต่ในหนังสือที่เขาแจ้งเราเนี่ยเขาจะต้องระบุมานะครับว่าให้เรายื่นภายในกี่วันนะครับหากว่าเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเอกสารเพิ่มเติมหรือไม่สามารถยื่นเอกสารพยานหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่สามารถที่จะนำพยานบุคคลไปนะครับในการเรียกครั้งที่สองเนี่ยในการแจ้งครั้งที่สองเนี่ยเขาอาจจะแจ้งให้เราเนี่ยนำพยานไปเลยนะครับแต่ครั้งแรกที่ท่านไปยื่นเนี่ยท่านยังไม่ต้องนำไปนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะสอบสวนเราได้ในวันที่เราไปยื่นครั้งแรกนะครับแต่ถ้ามีหนังสือแจ้งมาให้เราเอาเอกสารไปเพิ่มเติมพร้อมนำพยานไปก็เราก็นำพยานไปตามพยานที่ผมกล่าวไว้ในคลิปที่แล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินการให้ถูกต้องให้ครบถ้วนไม่ไปตามเวลาที่กำหนดนะครับ สปก.เนี่ยจะคืนเรื่องกลับกับ จะคืนเรื่องกลับไปยังผู้ขอนะครับก็เป็นว่าเรื่องเนี่ยจบสิ้นไปนะครับแล้วถ้าเราจะประสงค์ที่จะดำเนินการต่อยื่นต่อหรือจะทำใหม่ก็ทำได้นะครับแต่ต้องไปเริ่มกระบวนการใหม่นะครับเพราะว่ากระบวนการเดิมเนี่ยเขาถือว่าเขาเสร็จสิ้นไปแล้วเขาคืนให้เราไปแล้วนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ยเขาจะตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ มีขั้นตอนยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปก่อนหน้านี้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับ แล้วก็ฟังคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อให้การดำเนินการในการที่ไปแจ้งสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมีความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องมีการแก้ไขเอกสาร ไม่ต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะกระชับเวลา ได้มากขึ้นนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการตรวจสอบเอกสารเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ